แรงงานชาวกัมพูชาบริเวณชายแดนจังหวัดจันทบุรี เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง พร้อมเอกสารข้ามแดนอย่างถูกต้องทำให้การค้าเริ่มคึกคัก ที่จังหวัดสุรินทร์แรงงานเดินทางเข้าไทยเป็นครั้งแรก หลังเดินทางกลับประเทศกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เกิดจากไทยและกัมพูชาทำความเข้าใจกับแรงงาน กรมการขนส่งทางบกเริ่มตั้งจุดตรวจร่วมกับทหารตำรวจ จัดระเบียบรถแท็กซี่ทั่วกรุง โดยเฉพาะการจอดแช่รอผู้โดยสารกีดขวางการจราจร และปฏิเสธรับผู้โดยสารนำร่อง 4 จุดแรกคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และหน้าห้างสรรพสินค้า ตำรวจจับกุมพระที่ตำบลท่าแคพร้อมยาบ้าล่อซื้อ 1 เม็ดค้นในกุฏิพบยาบ้าอีกจำนวนหนึ่ง สารภาพเคยติดยามาก่อน และหนีมาบวชที่วัดนี้ได้ 3 พรรษา ก่อนจะมาติดยาอีกครั้ง โดยใช้เงินที่ได้จากกิจนิมนต์ของญาติโยมไปซื้อยาบ้ามาแบ่งขายให้วัยรุ่น